รอบ เอา
หนึ่ง
เลข 1
สอง
2
ออกออกออก
สาม
3 ออกนะครับลอดช่องไม้ประตูผี
ลอดช่องไม้ประตูผีครับท่านผู้ชม
ขอให้ออกสามตัวแตกสามตัวเนาะ
คอยออก 3 ตัวแตกเด้อนะครับ ส่องรูเห็นไหมครับ เลขเลยเพื่อ
54นะ
54เอายังไม่ทันไรเห็นเลขแล้ว คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่ ไม้ประตูผีนะครับ มาตามตัวเลขงวดที่แล้วเราไม่ได้ตามนะครับงวดก่อนนู่นเข้านะครับ ทุกคน แต่งวดนี้เรามาตามอีกแล้วครับไม้ประตูผี นะครับ ไม้ประตูผีนะครับ วันนี้ลุง06ไม่มานะครับ ทุกคนแต่แม่นิดมานะครับเดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ ตามไปดูพร้อม ๆ กันนะครับนี่นะครับ บรรยากาศพอดี ถ้าฝนตกก็มาลำบากทุกคนไม้ประตูผีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ว่างวดนี้จะได้ตัวไหนนะครับ ตอนนี้ที่ก็ถมที่จน สูงจน อย่างสวยงามนะทุกคนนะครับ ไม้ประตูผี เห็นว่าญาติธรรมได้เอานั้นออกนะครับเอา จอมปลวกออกนะครับจอมปลวกที่อยู่ข้างๆโอ้เอาออกแล้วนี่ สังเกตดูเอาออกแล้วให้โล่ง นี่นะครับคนดูเอานะครับ ใครมีตาสัมผัสได้ดูเลขเอาเด้อนะครับ นะครับไม้ประตูผีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้จะได้ตัวไหนนะครับพิมพ์รอเลยนะครับพิมพ์รอไว้นะครับไม้ประตูผีตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ งวดที่แล้วไม่ได้ตามงวดหนึ่งเนาะไม้ประตูผีนะครับเป็นต้นคูณกับต้นว่านะครับเป็นต้นเดียวกัน มาเกาะติดเป็นต้นเดียวกันเป็นไม้ประตูผีนะครับ นี่ครับมาถึงแล้วทุกคน วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาขอ เลขไม้ประตูผีด้วยกันครับเห็นไหมครับประตูผีนะครับทุกคน ไม้ประตูผีหรือไม้ประตูมงคลเห็นประตูไหมครับเหมือนประตูเหมือนหน้าต่างเลย นะครับเดี๋ยวขออนุญาต ให้ดูพิมพ์รอไว้พิมพ์รอไว้ครับ เนี่ยครับ พิมพ์รอไว้เลยนะครับ เชิญครับ มันมีศาสตร์ไหม มาปูเลยครับ ไอ้จับไม้ประตูผีทุกคนมาถึงแล้ว
54บอก
เออใช่เอาตลกออกอ่ะ
พี่มานี่ ดูอ่ะนนเลย
เห็นแล้ว ยังไม่ได้จุดธูปเอาเลย
เดินมาเนี่ยเพิ่งเดินมา
เดินสักรอบหนึ่ง
ไม่ได้เดินมา
นะครับ
โอ้ใครมา ไอ้นี่อ่ะ
เอาจอมปลวกออก เห็นว่าหลวงตานะครับ
หลวงตาออกบ่
เอาออกว่าให้มันโล่งให้ประตูมันโล่งให้เปิดให้โชคให้เยอะๆนะ
โอ้ยมันมีเห็ดขึ้นตรงนี้แล้วนี่
เห็ดปลวกนะ
เห็ดปลวกแดงเลยนี่
เห็ดปลวกแดงด้วย
ฝั่งนี้ก็มีด้วย ต้นเดียวจะมี รูตรงกลางครับเป็นช่องอยู่ตรงกลาง
อันนี้กำลังจะพุทโธธัมโมสังโฆนะครับ
ต้นประตูผีครับ
จุดเทียนให้แสงสว่างแล้วก็
หาดูยาก บางคนมีเขา ไว้ที่บ้านเพื่อหาโชคลาภ และดูบารมี
สร้างพระองค์ใหญ่ที่สุดที่นี่นะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ จะทำที่แหล่งท่องเที่ยวของห้วยเสนงเลยนะครับกำลังจะสร้างพระใหญ่อยู่นะครับ คุณผู้ชมนะครับ วัดปราสาทห้วยเสนงนะครับ ทุกคน เดี๋ยวพิมพ์รอไว้นะครับ เดี๋ยวแอดจะถ่ายเป็นคลิป FC ได้ชมนะครับ ในขณะที่รอจะใช้เวลานานกว่าจะได้ตัวเลขเนาะ เดี๋ยวพิมพ์รอนะครับ เดี๋ยวพิมพ์รอนะครับ พิมพ์รอไว้พิมพ์รอไว้นะครับ เดี๋ยวแอดจะ ลงคลิปให้ชมนะครับแอดขออนุญาตลำลากันไปกับสลับไม้ประตูผีก่อนนะครับ
รับใบโตมีตูจำจำเด้อ
คุณผู้ชมนะครับ มาตามเลข ไม้ประตูผีนะครับ กับแม่นิดดวงเฮงนะครับ
เรามาจุดธูป เอามา
นี่นะ
เดี๋ยวไป กดรอ
ใครเข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
กดรอไอ้
เพื่อแนว
เขาส่งที่
ทางเท่านั้นครับ
ไอ้นั่นอะอะไรนะ
เพื่อแนวทางเท่านั้นครับ
ที
ใครๆที่ได้โชคเมื่อวานก็
่ ต้นมะพร้าว เนาะ
มะพร้าวพญานาค มะพร้าวพญานาคนะครับ
จะไป
เข้าลาวเต็มๆครับ
ลง เอาไอ้นั่นอยู่นู่น
ทั้งพญาผึ้งและทั้ง
ไม่ว่าไง
ผึ้ง ออกมันดอกบัวครับเข้าลาวเต็มๆครับท่านผู้ชมเมื่อวาน ใครได้ก็ แสดงความยินดีด้วยครับผม วันนี้เรามาตามช่องประตูผีครับ มีหนึ่งในล้านช่องประตูผี
นี่ คือ
มือไม้สั่นนะครับทุกคน
เราจะส่งครับ
อ่ะ
เดี๋ยวให้แม่นิด
นานๆปัง
นั่ง สมาธิดูครับเพื่อมีเลขลอยมา
กดแชร์กดติดตามครับผม ในคลิปต่อไปต้องกดติดตาม
มองเห็นบ่เนี่ย
เราอยู่ ประตูผีต้นประตูผี
มันขึ้น ห้ามาเลย ไม่ได้เห็นเป็น5445นะ ไม่
มาแล้วก็เลข5มาแล้วทุกคน
เลขอันเดียวกันหรือเปล่า
5มาแล้วครับ
เลขอันเดียวกันหรือเปล่าท่านผู้ชม
531จะหักแล้ว
จะหักแล้ว
531นะครับ
จะหักหรือจะแตก
มาดูตรงนี้
ควันเต็มเลย ครับจะหักแล้ว สวัสดีครับมนิดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
วัน
มาเอาเลขแม่
นี้เรามาอยู่ที่ช่องประตูผีอีกเนาะ
ไม้ประตูผีเนาะ
ใช่ค่ะ
เห็นว่ามาถึงปุ๊บสัมผัสเลยเห็นเลย
สัมผัสเห็นเลขแล้ว
เป็นเลขไม่ได้ลอยเห็นในต้นเลย
เห็นในต้น
เห็นว่าที่นี่แม่นิดมาเข้า3ตัวกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ครั้งสองครั้งแล้วค่ะสามตัว
3 ตัวแตก
นอกนั้นมีแต่สองตัว
วันนี้เห็นแล้ว
วันนี้เห็นแล้ว
ทั้ง YouTube ด้วยทั้งเห็นด้วย
ทั้งจุดธูปทั้ง เห็นเลขบนต้นไม้
ครับเอามาโชว์ FC ได้ดูหน่อยเลขอะไรบ้าง นะครับเราไม่รอช้านะครับ
อันนี้เลขบนต้นไม้เนาะข้างบนนี้145นะคะเลขบนต้นไม้
ครับ เรา
อันนี้เลขธูป
นะครับทุกคน เลขอะไรบ้างมันนิดอ่านดูสิประกาศไม่ค่อยเขียนไว้ติดจางๆเนาะ
ดู
ตูมหักแล้วตูมตีลังกาแล้ว
ตูบตลอด
อาที่หัวเราะไม่ใช่อะไรทูบตีลังกาแล้วตอนนี้
เลขทูบ3351
ความ
มันคว่ำแล้วเด้อ
351น่าจะเป็น357ก็ได้เนาะ
จ้ะ
ทูบความ
เลขหนึ่งเลขเจ็ด ตัวเดียวกันเนาะ นี่เลขไม่ได้คาดเคลื่อนไปค่ะ ขึ้นมาเต็มหนึ่งลงเต็มหนึ่ง
แม่นิดเขียน351ที่จริงมัน
แล้ว
531
5531
5531
531
พอดีแต่ทูบหงายหลัง
ทูบหงายหลัง
เนาะ กลับมุกนะ
ถูก
กลับตกเลย
ทูบมันหายหลัง แต่มันไม่แตกใช่ไหมเมน
ทุบไงท้องเลย
ไม่เตะ แต่หนูมองเห็นสามก่อนไง
เห็นตัวเลขสลับกัน ใช่ไหม ที่
ครับคุณผู้ชมนะครับตัวเลขเราก็ได้แล้วสำหรับเลขไม้ประตูผีนะครับเราได้แล้วนะครับประมาณนี้เด้อนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับเฮงปังๆรวยๆกับเลขไม้ประตูผีนะครับ ถ้าใครถูกก็ดีใจด้วยนะครับขอให้ทุกคนท่าน
145กับ 351
เฮงๆปังๆรวยๆกับไม้ประตูผีเห็นอีกนิดนึงนะครับ
เลขสัมผัสประมาณหมดเลยเนาะ
ไม้ประตูผีนะครับเดี๋ยวแอดจะ
145 ตอนแรกเห็นเป็น45ก่อนนะ
ถ่ายภาพไว้นะครับ
ใช่ พอเดินมาฝั่งนี้เห็น
พอเดินมาฝั่งนี้ก็เลยเห็นอีก
เป็น 145
เห็นเป็น145เลย3ตัวเลยเนาะ
นะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาตามเลขไม้ประตูผีนะครับ ไม้ประตูผีที่ว่ารุดยากนะครับที่นี่นะครับส่วนใหญ่จะเข้าบ่อยมากเลยที่นี่นะครับ เข้าจนนับไม่ถ้วนสำหรับไม้ประตูผีเราไปตาม เลขไม้ประตูผีกับแม่นิดนะครับกำลังจะ สัมผัสกับเลขไม้ประตูผีให้ FC นะครับมาตามดูว่าจะได้ตัวไหนนะครับไม้ประตูผีนะครับต้นคูณกับต้นว่าต้นเดียวกันแล้วมาเกาะกันเป็นไม้ประตูครับ ดูแลอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ไปดูพร้อมๆกันเลยครับผม